เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมว้าวเช้าวันอาทิตย์ จริงๆเลยก็ว่าได้ เพราะแสงอาทิตย์อยู่ข้างหน้ากูเลยนี่หว่า <laughs> โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผม KINGNONKD แล้วก็ ผล snow เหมือนเดิมนี่ไงเป่าขี้ปากใส่แม่งเลยเพิ่งตื่นซะด้วยโอเคนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมทำการมาตามล่าผล rare หรือว่าผลใหม่นะครับด้วยการสุ่มผลปีศาจนี่นะครับผมบอกก่อนเลยผมเนี่ยอยากได้ผล snow มากๆเลยก็ว่าได้นะผมบอกก่อนว่ามันได้ยากมากๆจนแบบยากเวอร์ๆนะครับผมคือยากมาก แล้วก็ลักษณะผลปีศาจเนี่ยจะเหมือนกับสั่นสะเทือนมากๆเลยแล้วก็จะมีแสงวิ่งว่างวิ่งว่างขึ้นมาด้วยนะอันนั้นแหละคือผล snow เว้ยคนดูเฮ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆพี่โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันนี้นะโอเค Merry Christmas ด้วยนะครับผมเมอรี่หรือเมลี่ไว้นี่ไม่รู้นะคุณดูก็คอมเมนต์มาด้วยละกันข้อ 1,000 ไลค์ขึ้นไปด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับวันพีชของ Roblox นี่นะครับผมโอเคใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า Let's go ไปดูกันเลยครับผม intro มา intro ใหม่ด้วย
I guess I'm just a selfish ghost.
โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ทำการมาสุ่มในรหัสผมก่อนเลยดีกว่านะครับวันนี้เราใช้2รหัสในการสุ่มผลเนี่ยนะครับผมจะมีรหัสของ FC ของผมด้วยมาเดี๋ยวเรามาสุ่ม5ผล ในรหัสผมละกันเปิดมาก็คือผลกระจอกกระจอกจริงๆนะครับผมโอเคต่อไปเลยครับผมขอผล แล เฮ้ยเว้ยเอ้ยคุณดูคิดว่าผมจะได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะ ไม่น่าจะได้ง่ายๆช็อตนี้ ช็อตนี้ช็อตนี้ เอาอีกแล้วคนดูครับ รหัสผมเกลือนะครับผมแน่แน่แน่ๆเลยรหัสผมเกลือนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรหัสของ FC ดีกว่านะครับผมรหัสผมรู้สึกว่าเกลือเกลือมากๆจนเกลือที่สุดตอนนี้ผมตามหาผลมังกรอยู่ใครมีผลมังกรทักเพจผมมาเลยตอนนี้นะครับผมตามหาอยู่นะจุ๊บๆใครมีทักเพจมาโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในรหัสของ FC ของผมนะคนดู เนี่ยฮะโอ้โหบอกเลยว่าเฟี้ยวจัด รหัส FC ผมจะมีเรือ game pass ปะ โอ้ my god ไม่มีฮะ ไม่มีได้ทำไงเนี่ย ไม่มีแล้วก็ต้องเดินไปใช่ไม่ใช่เดินไปดิขับเรือไปใช่ไหมไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับ ก็ต้องขับเรือไปนะครับผม มีผ้าคลุมหนวดดำด้วยป่ะนี่นี่ไม่ทราบนะครับแต่ผมบอกก่อนว่า ID นี้มีของ rare เยอะมากๆเลยผมชอบ นี่มีทั้งแบบกระบองไคโดด้วย ดาบบิ๊กมัมลูกเซเบอร์โอ้โหโคตรชอบเลยรหัสนี้ โอเคนะครับผมก็ขอบคุณด้านของน้องเขาด้วยละกันเฮ้ยน้องเขาใส่ชุดผมด้วยละกันเหมือนเขารู้ว่าต้องอัดคลิปอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับโอเคขอบคุณรหัสด้วยนะครับ โอเคแล้วก็อย่างหนึ่งเลยใครมีผลมังกรทักผมมาได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะรีวิวผมมีคลิปแปลกๆอ่ะคนดูก็รอดูเลยแล้วกันนะผมจะเอาผลมังกรไปทำอะไรนะครับผมโอเคถึงแล้วครับผมอู้หมาก็เดี๋ยวนะเจอเพื่อนเพื่อนด้วย เพื่อนหวัดดี หวัดดีเพื่อนหวัดดี หวัดดีหวัดดีอุ้ยเดี๋ยวผมตายแป๊บนึงเดี๋ยวกูตาย โอเคบินได้หรือเปล่าเนี่ยชึบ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 จำ skill ไม่ได้นะไปเล่น Roblox Blox Fruits มาอย่างเดียวเลยนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้มาเล่นอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราทำการสุ่มดีกว่าโอ้ my god 8M นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้ rare หรือเปล่าโอ้โหเข้ามาก็ common เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ อะไรมืดวะ รู้สึกว่าเขาจะเสกออสหรือเปล่าใช่นะโอ้เสกออสเลยเหรอ เดี๋ยวโดนออสตบโอเค ไป สุ่มไปให้ผมคนดูโอ้โห uncommon เข้ามาเลยฮะ เป็นผลอะไรนี้ไม่ทราบนะครับผม ขออนุญาตไม่ทานนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ย จะได้ซื้อผลถาวรไว้หรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการร้านลาวาบักด้วยละกันนะครับผมตอนเย็นนี้ผมลงคลิปเติมอาร์เพื่อซื้อ game pass ในเกมนี้นะครับผมก็คือ game pass เรือนั่นเองโอเค ไหนขอดูดิอ๋อน้องเขาไม่ได้ซื้อถาวรนะครับผมโอเคเข้าใจแล้วผมจะไม่ได้ไปกินผลไลโชว์เด็กเว้ยโอเคครับเดี๋ยวเราทำการสุ่มต่อเลยดีกว่าจัดไปโอเค ขอผลดีๆได้ไหม เบ้ง ไม่ได้ ไม่ได้เลยครับช็อตนี้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่เราขอผลอะไรสัก2ผลบ่ได้เลยเหรอ โอ้ my god มังกรก็ได้อะ ขอไม่มากขอมังกร อันนี้มากหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ ปึ๊บ คนดู วันนี้ทำไมกูเกลือแปลกๆแล้ววะ หรือว่ามันงอนผมหรือเปล่าวะผมไปเล่น Blox Fruits บ่อยอะ ฮะ คุณงอนผมปะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ เขางอนผมแน่ๆเลยอ่ะคนคนเนี้ย โอ้ ผมไม่อย่างเศร้าเลยว่ะ โอ้ my god เขางอนผม เขางอนผม คุณดูเขางอนผมหรือเปล่าวะ ทำไมผม กูเลยเหนื่อยใจว่ะ สุ่มมาแล้วแบบไม่ได้แรงที่กูร้องไห้นะ จริงๆแรงมันต้องออกแล้วเว้ย โอ้พี่เบกเอ้ยขอเหอะ ขออย่างเดียว ขอให้ ขอให้ผลแรงๆออกง่ายกว่านี้ได้ไหมพี่ โอเคครับคนดู โชว์ทำเป็นโชว์เดี๋ยวเรากดสุ่มรัวๆเลยดีกว่า โอ้ my god ได้ผลเลิฟๆมาฮะ โอ้ยถือว่าไม่ดี เฮ้ยรู้สึกว่าโยนปุ๊บมันหายไปเลยนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าบั๊กหรือยังไงนะผมแต่ผมโยนปุ๊บผลหายครับ นี่เห็นปะ คือผลหายเลย แล้วก็เก็บไม่ได้ นะครับผม ไม่รู้ว่าแบบนี้ไม่สามารถเทรดให้กันได้แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ นะครับผม เอาผลให้กันไม่ได้แล้วหรอ เฮ้ยเอาดีๆดิจริงปะเนี่ย อัปเดตลับหรอ ผมไม่รู้นะว่ามันให้ได้หรือเปล่าอ่ะ คนดูลองคอมเมนต์นะ อัปเดตลับแน่ๆเลยเนี่ย เอ้ยผมไม่รู้นะเว้ย ทำไมมันตกแล้วมันหายไปเลยอ่ะ ปึ๊บโอ้ได้แล้วฟึบ ผลเลยวะ อันนี้เป็นผล dark นะครับผม น่าจะ dark นะครับน่าจะ dark ไม่ก็พิษนี่แหละนะครับผมก็ใครรู้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันมันอาจจะมีคอมเมนต์ผิดๆนะ ฟึบโอ้ my god ผลเลิฟๆไม่เอา อยากได้ผล rare มากกว่านะ ผมจะไปแจกโอเค เดี๋ยวเราเขียนไหม แจกผล เกาะแรกโอเค มา เดี๋ยวเราดูนะครับว่าใครอยากได้หรือเปล่า โอเคครับ ปึ๊บ my god เลยเฮ้ยเจอเบคอนหวัดดีเบคอนผมเอาผลมาให้เอาหรือเปล่า เอาไหมคุณเอาไหม คุณเอาไหม เอาไหม คุณเบคอนมานี่ก่อน มานี่ก่อนโอเค คุณเบคอนมาตรงนี้เร็วๆผมเอาให้ เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันบั๊กมันเป็นยังไงมันเทรดกันไม่ได้จริงเหรออ๋อได้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเวลาผลตกพื้นมันจะ หายหรือเปล่านะครับผมต้องดูกันอีกที นะครับอาจจะเป็นบั๊กในเกมนี้ก็ได้ โอเคครับผมใจดีแล้วผมแบ่งให้แล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนี่ไงผล dark จริงด้วยนะครับผมพูดไม่ผิด เนี่ยครับผมพูดไม่ผิดจริงๆเป็นผล dark นี่ โอเค อีกหน่อยแล้วกันโอ้ยเจอแต่ผล love ๆว่ะ กลัวหมดความรักแล้วคนดู กับผล love กับผล rare มาแล้วคุณดูเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่าผมจะได้ผลอะไรขอ snow ได้ไหม snow เฮ้ยผมได้ snow คนดูเฮ้ยผมได้ snow กูได้ snow เฮ้ยคุณดูผลใหม่ผมได้ผลใหม่เฉย ว้าวว้าวงง what the fuck งงเอ้า เฮ้ยได้ผลใหม่เฉย oh my god วันนี้เรามีความสุขครับเราได้ผล snow มา ครอบครองนะครับผม oh my god เราได้แล้วผลมังกรไม่ใช่ผลมังกรนะฮะผล snow ผมตามหาคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมประสบความสำเร็จตบมือหน่อยคนดูกดไลค์มาหน่อย โอเคครับทิ้งไป นะผมไม่น่าจะมีคนมาเอา โอเคลุยต่ออีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งโอเค ไม่ได้ช็อตนี้ไม่ได้ เอาอีกหน่อยละกันนะฮะสุ่มให้มันหมดเลย สุ่มให้มันหมดเลย ถือว่าเราแบบ ชนะละนะครับผมชนะเกมนี้ละเราได้ผลที่ดีที่สุดแล้วที่ผมอยากจะได้เพราะตอนนี้เนี่ย snow นี้ น่าจะเป็นผลที่ดีที่สุดเลยนะคนดู นะครับผมอันนี้ผมพูดจริงๆเลย snow เป็นผลที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะ ผลอื่นผมไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆ snow โนหนึ่งนะจ๊ะ ชึบใครคิดแบบผมก็คอมเมนต์ด้วย โอเค อีกนิดหน่อย จะจบแล้วจะจบแล้วจะหมดแล้ว โอเค อีกสองรอบ จะไป อีกสองรอบถึงอยู่ โอเคได้ rare มาฮะ อันนี้เป็นฟีนิกซ์นะครับผม ฟีนิกซ์เก็บไว้ จัดไป โอเค เรียบร้อยนะครับก็ได้เป็นผลพวกกระจอกกระจอกมาเยอะแยะมากมาย โอเคฟีนิกซ์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาอยากได้หรือเปล่า ไม่น่าจะมีคนแหละช่องนี้ไม่มีคนหรอกเนาะ ทิ้งไปเลยดีกว่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ and subscribe ด้วยละกัน และผมบอกเลยว่ามี spoil หลุดออกมานั่นเองนะครับเกี่ยวกับผลปีศาจใหม่นั่นเองก็คือเป็น ผลโมจินี่นะครับผม ในอัปเดตหน้านะผมคิดว่ามันน่าเป็นโมจินี่นะครับเพราะว่า map Blox Fruits ก็มีแล้วนะ แต่ map Blox Fruits เนี่ยยังไม่มีผล snow นั่นเอง โอเค แต่ Blox Fruits เนี่ยอัปเดตเป็น dragon มาแล้วนะครับ map นี้เขาก็น่าจะอัปเดตเป็น โมจิหรือเปล่าอันนี้ต้องดูกันอีกทีนะครับแต่ผมคิดว่าโมจิเนี่ยควรที่จะเข้ามาได้ละนะครับผมเพราะว่าเป็นผลที่น่าสนใจมากๆเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ KINGNONKD ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม see you ครับผมเสียงอาจจะแปลกๆเพราะผมอัดตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะจ๊ะ ขอบมากครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอ 1,000 ไลค์นะครับบ๊ายบาย
I won't let time let it go.